ดังไหมคะดังเนาะ ก็เอาเปรียบหมอแจ็คมา <laughs> เพราะว่าวันนี้รับบทบาทเป็นคนจัดเบรกคนจัดอาหารก็เลยไม่ช่วยเพื่อนเลยเพื่อนก็เลยว่าป้าสิโยนไม่เห็นผู้ใดกับผู้ใดไปจัดเบรกเหมือน
กล่องมาถ่ายรูป
<laughs> เนาะคุณพ่อเนาะ ก็เลยบอกว่า ถ้ามีงานหรือว่ามีอะไรก็ติดต่อหนูได้นะสองคนหนูรับจัดเบรกทั่วราชอาณาจักร <laughs> โอ้ติดใจการจัดเบรกแล้วสนุกดีนะพ่อเนาะ ไอ
เอาเลยเอาเลย
พอดีหนูได้รับโอกาสได้ไปอบรม การเต้นแบบ ปัญจลีลา การเต้นแบบปัญจลีลานี่เขาบอกว่าเป็นจะเทียบง่ายๆเป็นการเคลื่อนไหว5แบบ5แบบคือแบบที่1เนี่ย แบบที่1เป็นยังไงนะ แบบที่1นี่แบบลื่นไหลให้นึกถึงสายน้ำนะคะ อ่ะอาจารย์จะพากให้หรืออาจารย์จะเต้นให้ดู
เดี๋ยวเต้นให้ดูกับพี่เจ
อาจารย์หนูจะเป็นคนพากแล้วสองคนนี้จะเป็นคนนำให้ดูก่อนก็คือท่าแรกคือท่าลื่นไหลนึกถึงว่าลื่นไหลก็คือมันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแบบไม่มีอะไรสะดุดแต่ว่ามันจะไปแบบสายน้ำน้ำมันไหลยังไงคะมันไหลขึ้นฟ้าป่ะแม่ บอเนาะน้ำมันไหลสิเรียบเรียบไปน้ำขี้ดินมันจะไหลพิ้วแต่มันจะหนักนะคะอ่ะสาธิตหน่อยค่ะไอ้ท่านวิทยากร
ให้ลอง ให้ไม่ได้ให้ลองทำตามด้วย
ค่ะให้ยืนไหมให้ยืนขึ้นดีกว่าเนาะค่ะเนาะลองทำตามไปด้วยพอเต้นจริงๆจะได้ไปมุมนู้นเอาใครยืนได้ยืนเลยนะคะถ้ายืนไม่ได้ก็ให้นั่งทำ ค่ะ
แค่บรรจงนั่งทำก็ได้
ผู้ใดยืนบ่ไหวก็บ่เป็นหยังนะครับ
ยืนไม่ไหวก็นั่งทำก็ได้ค่ะไม่เป็นไรนะคะ แล้วอันนี้นี่ถ้านี่ไม่มีสเปคว่าบ่มีคือว่า เต้นแอโรบิกต้องออกซ้ายออกขวาต้องนับเท่านั้นเท่านี้บ่มีได้แม่ ถ้าการเคลื่อนไหวไร้รูปแบบหรือว่าการเคลื่อนไหว5จังหวะนี่แล้วแต่สไตล์ไผสไตล์มันห้ามลอกเลียนแบบวิทยากร <laughs> ก็คือเอาตามสบายเลยนะคะแต่วิทยากรจะนำให้เมืองมาเคลื่อนไหวแบบสายน้ำเคลื่อนยังไงนะคะ ทีแรกก็จะบอกก่อนว่าส่วนนำที่เราจะใช้ในการนำการเคลื่อนไหวเนี่ยก็นำได้ตั้งแต่หัวจุดท้ายเอาหัวนำดูสิคะ หัวนำ นี่คือหัวนำนะคะคือท่าหัวนำ เอาคิ้วนำดูสิคะคิ้วนำการเคลื่อนไหวนำยังไง <laughs> ไม่ได้แกล้งนะคะเนี่ยจริงๆคิ้วก็นำได้แล้วทีนี้เอาไหลนำค่ะไหลนำ ไหลนำดูสังเกตท่าดีๆนะคะถ้าใครทำตามได้ทำเลยนะคะที่ไหลนำแต่ว่าห้ามคิดในใจว่าหมอผีบ้า ไหลนำเสร็จศอกนำค่ะทีนี้ศอกนำ ศอกนำ ศอกนำโอเคค่ะศอกนำโอเค ศอกนำเสร็จ เอวนำค่ะเอวนำ เอวนำสิคะเอวจะนำยังไง โอ้ยสุดยอดเท่มากเลยโปรดสังเกตวิทยากรชายนะคะ
ตอนนี้จริงออกมาแล้ว
โอ้โหเยี่ยมมากเลยค่ะสะโพกนำค่ะสะโพกนำ สะโพกนำ โอเค สะโพกนำสะโพกนำก็ต้อง สะโพกนำก็ถ้าซ้ายนำแล้วก็ต้องมากลับทางด้านขวานะคะไม่งั้นมันจะเดี้ยง ต้องนำให้มันสมดุลทั้งสองด้านพอเสร็จสะโพกนำเข่านำค่ะเข่านำ เข่าก็แล้วแต่ลีลานะคะ ถ้าแต่งงานแล้วก็จะนำแบบนี้ถ้าแต่งงานแล้วก็จะนำแบบกว้างๆถ้ายังไม่แต่งงานก็จะไปแบบนี้ อันนี้
ตอนนี้ไม่รู้ว่าแต่งไม่แต่งแต่มันไปด้วยกัน
ถ้าเข่านำนี่จะสังเกตได้ว่าใครแต่งงานกับไม่แต่งงานนะคะ
ไม่เดี๋ยวขอดูท่าวิทยากรหน่อยคุณหมอแจ็คแต่งหรือยังอ้าว
เสร็จจากเข่านำแล้วเท้านำทีนี้ค่ะเท้านำ เท้านำเข้าไปเลยค่ะ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เสร็จมือค่ะทีนี้มือจะนำยังไงทีนี้มือนำค่ะมือนำ มือนำเศร้าหยวงเศร้าง่ายไปเลยแล้วจะสินำจังไหน เสร็จค่ะทีนี้ ก็รู้แล้วนะว่าเราจะใช้อะไรนำออกกำลังกายหรือว่านำในการเคลื่อนไหวได้มันก็ใช้ทุกส่วนของร่างกายนำได้หมดแต่ละท่าแต่ละท่านี่เราต้องพยายามใช้ให้ครบทุกส่วนในการนำนะคะ
ก็ได้ครับมือ
ในเพลงหนึ่งนี่เราต้องใช้ทั้งหัวทั้งไหล่ทั้งคอทั้งเข่าทั้งแขนนำให้ครบ พอครบ5ท่าเราก็จะได้5รอบในการนำทั่วร่างกายเนาะค่ะเนาะมี5จังหวะจังหวะแรกคือไหลลื่นผ่านไปแล้วนะคะทีนี้จังหวะที่2จังหวะที่2เขา แม่นึกออกไหมว่าฉึกฉึกฉักฉักน่ะเป็นท่าฉึกฉักหักมุม อ่ะอาจารย์ก็นำแต่หัวถึงเท้าเหมือนเดิมฉึกฉักทำยังไงคะนึกถึง aero boxing แต่มันมีจังหวะพักก็คือชึกออกไปแล้วต้องพักก่อนถึงต่ออ่ะค่ะ นะมันจะออกไปอย่างเงี้ยอ่ะ โปรดสังเกตนะคะเนี่ย เพราะว่าท่านจะนำเห็นภาพพจน์มากเลยผู้นำ ค่ะโอเค ท่านี้เป็นท่าฉึกฉักหักมุมมันจะหนักๆนะคะหนักๆแบบมีระเบียบค่ะท่าที่สามเป็นการผสมผสานเป็นท่าไร้ระเบียบแต่ว่าจะไม่ใช่เบาพลิ้วไหวเลยแต่เป็นท่าไร้ระเบียบนะคะค่ะเชิญเลยค่ะท่าไร้ระเบียบ เลย กรี๊ดเลย เยี่ยมมาก
ผีสิงผีสิง
ผีสิง
ไม่
ทีนี้ ถ้าใครเต้นไม่ออกนี่หลับตาเต้นเลยนะคะห้ามดูคนอื่นเลยมีอะไรที่ปล่อยออกมาเลยนะคะไม่ต้องกลัวชนคนอื่นนะคะ ถ้าอยากส่งเสียงด้วยก็ส่งเสียงออกมาเลยนะคะถ้าจะกรี๊ดดังๆก็กรี๊ดออกมาเลยเป็นท่าที่สามก็คือ
ถ้าท่านคิดว่าตกใจหมด
อันนี้ต้องนิมนต์ท่านออกนอกศาลาก่อนไม่งั้นท่านจะกระเจิดกระเจิง
ก็ตกดอกค่าสวดอยู่วัด
ถ้าท่านเห็นแล้วท่านจะปงค่ะท่าที่สี่ทีนี้ท่าที่สี่ก็คือหลังจากเราทำมาสามท่าแล้วสุดท้ายถ้าเราดีใจเราต้องทำอะไรเขาเทียบกับเฉลิมฉลองท่านี้ก็นึกถึงซินเดอเรลล่านะคะ ยังไงก็ได้ก็ให้ดีใจสุดขีดเต้นให้ถึงฟ้าเลยท่านี้จะใช้ปลายเท้านะคะแต่ถ้าใครปลายเท้าไม่ได้ก็ ถ้าใครปลายเท้าไม่ได้ก็ส้นบ้างเท้าบ้างก็ได้นะคะ ถ้าเราใช้ปลายเท้าเนี่ยมันจะพลิ้วให้เห็น
เล่นสิเลยล่ะเอาเลย
สุดท้ายท่าที่ห้า ท่าที่ห้านี่ ให้เรานึกถึงอะไรที่มันมีอำนาจนึกถึงอะไรที่มันมีพลังนึกถึงการบูชายัญนึกถึงจักรวาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะท่านี้มันจะเยือกเย็นลึกลับอาจารย์
เงิน เงิน เดี๋ยวนี้เงิน มาได้ค่ะลอตเตอรี่ก็ซื้อแล้วมาโหลดรางวัลที่หนึ่งตองแปดมาแล้ว
แล้วเราก็ไหลไปเรื่อยๆแล้วแต่เราอาจจะเป็นนั่งก็ได้นอนก็ได้ยืนก็ได้ค่ะ
ท่าที่หาบ่หมอแก้ว
นี่แหละค่ะท่าที่ห้าท่ามีอำนาจ ท่านี้เหมือนการบูชายัญนะแม่เหมือนการตั้งสตินั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยไปประมาณเนี้ย พอเข้าดนตรีแล้วมันจะไปได้เองนะคะครบ5ท่าเสร็จถ้าเราเต้นตอนเย็นเนี่ย5ท่าพอหลังจากนั้นตอนเช้าเราก็ยืดเหยียดยืดเหยียดก็คือยืดเหยียดหลังจากตื่นนอนก่อนเรานอนเสร็จเนี่ยพอเราตื่นขึ้นเราก็ก่อนที่จะลุกจากที่นอนก็พี่เจนอนบิดให้ดูเลยสิ
แน่แน่แน่
เดี๋ยวนี้พี่เจนอนนะนี่นอนสบายเอาพี่เจตื่นแล้วก็ยืดเหยียด ก่อนจะลุกต้องทำยังไง ยอดเยี่ยมไหม อะไรอย่างเงี้ย ยอดเยี่ยมไหม ก่อนจะลุกอย่างเงี้ยเราต้องยืดให้มันครบทุกท่าก่อนถ้ายืดยังไม่เห็นว่าเราติดเส้นไหนก็ ไปให้มันสุดๆอ่ะอย่างเช่นจะรู้ว่ามันติดอะไรไหมเอียงไป ยังไม่เจออะไรอย่างเงี้ยคือหาเส้นที่เราติดว่ามันติดตรงไหนพอเจอแล้วเราก็คลายเส้นนั้นเหยียดออกเต็มที่อาจจะใช้ท่าอาจารย์แจ็คคลายก็ได้เหมือนที่อาจารย์แจ็คสอนเมื่อกี้นะคะเนาะเสร็จสิ้น5ท่าทีนี้เราจะมาเต้นประกอบเพลงกันบัดตอนนี้เขาจะไปลาดหุ่นด้วยบัดตอนนี้ โอเคค่ะเชิญทางนู้นค่ะเพราะว่าตรงนี้จะเต้นไม่ได้เพราะเต้นตรงนี้จะล้ม